สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำจะเอาหัวปลามาทำปลาร้า ดูความใหญ่ของหัวปลานะคะ นี่ เบลอเลย ใหญ่ใหญ่เท่าหน้ากว่าหน้านี่หนาอีกแล้วเนี่ย นะคะ แดดเออ เยอะเลยดูดิ นี่ปลา snapper นะคะ วันนี้จะเอามาทำปลาร้าเนื้อมันแฉะเฉือนออกแล้วเหลือแต่ตัวหัว ตัวกับหัว ก็เลย ฝรั่งเขาจะทิ้ง แล้วนี่หนาก็เลยเสียดายก็เลยจะเอามาทำปลาร้านะคะ ทุกปีของนี่ทุกปีเนี่ยนี่หนาจะหมักปลาร้ากินเอง นี่แหละคือปลาร้าที่นี่หนาจะหมัก กินทุกปีทุกปีนะคะ โอเคนะคะบ๊ายบาย see you next time.